สวัสดีค่ะทีมงานหอบสาสู้ผู้สุคนเป็นจังไหนกันแน่ที่ดีสมายบ่พี่น้องทางอัน YouTube ของเฮาหอบสาดแล่นขวมทงไปหอดไซแล้วข่อยก็หายไปโดนคักเนาะค่ะ เนื่องจากว่ายุ่งเปิดร้านใหม่ข่อยเปิดร้านแล้วเด้อค่ะ เปิดตั้งแต่วันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม ที่ผ่านมา คนก็มาเต็มร้านเลยค่ะพี่น้อง ช่วงที่ลูกค้ามาก็บ่ได้ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อเพราะว่าข่อยยุ่งในครัวแหมค่ะกะตอนนี้ก็เริ่มลงโตแน่จักหน่อยจ้างคนงานมาซอยสองคนต้อนรับแขกแล้วก็เสิร์ฟแล้วก็อีกสองคนอยู่ในครัวซอยข่อยค่ะ เอามาแทนข่อยเพราะว่าข่อยเลี้ยงตนลูกแม่พี่น้องเฮ็ดแต่เวียกแต่งานหลายปล่อยแต่ลูกถิ่มไว้นางก็ฮ้องแกวกแกวกอยู่คนเดียวเลี้ยงตนลูกแม่ค่ะมื้อที่เปิดร้านนั่นลูกค้ามาจนล้นร้านจนบ่มีหม่องนั่งเลยค่ะวันเสาร์กับวันอาทิตย์ที่ผ่านมานั่นโอ้ยนี่ก็วันอังคารเนาะค่ะเนาะประมาณจะบ่ายสามแล้วล่ะค่ะเบรกค่ะลูกน้องว่าเขาเมียเขาขอเบรกได้บ่ว่าซั่นเพราะว่าพากันลุยงานลุยหยังสองสามมื้อที่ผ่านมานั่นก็เลยให้เขาเบรกค่ะให้เขามาอีกตอนบ่ายอั่นตอนแลงหาโมงแลงเนาะค่ะเนาะข่อยก็ขอบคุณสู้ผู้สุคนเลยค่ะขอบคุณที่หอบสาดมาให้กำลังใจตลอดเลยทั้งๆที่ข่อยบ่ได้ไปหาเพิ่นก็หอบสาดมาข่อยก็ไปอ่านคอมเมนต์ข่อยก็รู้สึกว่าข่อยดีใจตื้นตันใจแล้วก็เกรงใจหลายค่ะเกรงใจผู้เพิ่นเฮ็ดช่องนำกันแล้วมาเบิ่งข่อยแล้วข่อยบ่ได้ไปเบิ่งเพิ่นแหมค่ะแล้วขอขอบคุณขอบคุณจากใจอีหลีค่ะร้านใหม่ก็รู้สึกว่าโอเคอยู่ค่ะก็ได้คนในครัวมาซอยสองคนค่ะสามกับผัวข่อยสี่กับข่อยค่ะข่อยนี่สิซอยเฉพาะตอนที่เอาลูกค้าบ่ทันแต่ว่าตอนยามเช้าก็ต้องเตรียมสลัดเตรียมของไว้คือเก่าล่ะค่ะลูกค้ามาอ้วนลูกน้องมาเขาก็ได้มาขายมาเฮ็ดเลยเนาะค่ะเนาะเอาคลิปนี้ อี พี นี้ถ่ายคลิปก็จะให้เบิ่งภาพบรรยากาศอยู่ในร้านเนาะค่ะ <laughs> ให้เบิ่งกันแต่ในร้านช่วงบ่มีลูกค้าเด้อค่ะเด้อช่วงมีลูกค้าก็ย้านเพิ่นมาเห็นย้านมันสิยากทีหลังเนาะเพราะว่าถ่ายรูปถ่ายหยังเราก็ต้องขออนุญาตเพิ่นซะก่อนถ้าบ่ได้ขออนุญาตข่อยก็บ่กล้าถ่ายเพิ่นแหมค่ะเอาสิให้เบิ่งภาพบรรยากาศถ่ายคลิปนะคะเนาะ
มุมตรงนี้ก็สิเป็นเคาน์เตอร์สำหรับลูกน้อง ขายเหล้าขายเบียร์เนาะค่ะ อันนี้ก็เป็นดอกกล้วยไม้พี่คนไทยเพิ่นมาเด้ค่ะ มีพี่คนไทยมาห้าคน ตรงมุมนี้ก็ซอยกันจัดเด้พี่น้องว่าสิเฮ็ดน้อยๆก็ใหญ่คือเก่าล่ะค่ะบ่แม่นใหญ่กว่าเก่าพู้นติ อันนี้ก็สิเป็นบรรยากาศตรงอีกมุมหนึ่งเนาะค่ะเนาะไปบัดนี้เฮาย่างไปเบิ่งอีกห้องหนึ่งค่ะ กว่าสิมาถึงจุดนี้ได้กว่าสิมาถึงมื้อนี้ได้บ่แม่นเรื่องง่ายๆเลยพี่น้องเอ้ยสิพาไปเบิ่งอีกห้องหนึ่งห้องโถงใหญ่ค่ะ ตรงนี้ก็สิเป็นทางออกไปข้างนอกประตูออกไปข้างนอกเนาะ ตรงฝั่งนั่นก็สิเป็นห้องน้ำค่ะ ทางไปห้องน้ำ ยับเข้ามาตรงนี้ก็สิเป็นห้องโถงใหญ่ค่ะพี่น้อง โอ้ จัดหลายมื้ออยู่เด้ค่ะ เป็นเดือนพู้นละ ก็เฮ็ดแหน่จ้าลูก มีลูกสาวเว้านำเด้อค่ะ เฮ็ดเองแหน่จ้างเขาแหน่ล่ะค่ะ กล้วยไม้สีม่วงๆนี่มีพี่คนไทยเพิ่นเอามาฝากสามกระถางค่ะ เพิ่นก็มากินข้าวอยู่ร้านก็ห้าคนพู้นล่ะค่ะ มาตอนเที่ยงกับตอนค่ำ ตู้นี่ก็เป็นแม่ของอั่นเพื่อนสามีเพิ่นให้มาค่ะ
จับดิน
ลูกสาวเล่นทรายค่ะ ข้อยก็ขอบคุณซุผู้ซุคนอีหลีเด้อค่ะ ขอบคุณจากใจอีหลี บ่มีคำใดนอกจากคำว่าขอบคุณล่ะค่ะ เมื่อยแหมพี่น้อง ก็บ่ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหลายหรอกค่ะ มันหยุดไปโดนเนาะ กลับมาตรงห้องเก่าค่ะ ห้องตรงเคาน์เตอร์เบียร์นี่ล่ะ เอ้ย ว่าสิเฮ็ดน้อยน้อยก็ผัดใหญ่พี่น้องเอ้ย
เอ้ย
บัดนี้ก็สิได้พาออกไปเบิ่งข้างนอกเด้บัดนี้ค่ะ ออกไปเบิ่งข้างนอกปะค่ะปะ อันนี้ก็สิเป็นบริเวณข้างนอกเนาะค่ะเนาะ มีโต๊ะแปด แปดโต๊ะเด้อค่ะ ฮ่มนี่ก็ใหญ่ใหญ่ข้อยสะออนฮ่มค่ะ ในรูปคือน้อยเด้ แต่ว่าอั่นรูปตัวจริงนั่นใหญ่ครอบคลุมได้สี่ชุดพู้นเด้ค่ะ ครอบคลุมโต๊ะเก้าอี้ได้สี่ชุดพู้นน่ะ แล้วเบิ่งแหน่ โอ้ย ว่าสิเฮ็ดน้อยน้อยแหมค่ะ ก็บัดใหญ่กว่าเก่า ก็ดีอยู่ค่ะ ข้างเทิงนั่นก็แม่นเบิดเด้ค่ะ ทั้งตึกนี่เป็นอันนี้เบิดเด้ค่ะ บริหารเองเบิดเลยค่ะ ทั้งตึกนี่ เดี๋ยวไว้ให้มีเงินมีทองก็ว่าสิเฮ็ดเป็นห้องเช่าให้ อันข้างนอกนั่นก็สิเป็นบริเวณจอดรถลูกค้าค่ะ เอาคลิปนี้ อี พี นี้เอาไว้ส่ำนี้เด้อค่ะ